อืม นี่ยี่ห้ออะไรเอ่ยโอ้ Double Bell อ๋อตัวนี้ที่บ้านมีตัวหนึ่งแล้ว อ๋อตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย แต่ลายไม้เขาแน่นกว่า อ๋อไม่น่าจะใช่ไม้ ตัวนี้ตำนานเลยนะครับเนี่ย ไม้เปลี่ยนได้
เดี๋ยวนี้ทำสนามอยู่ป่ะเนี่ย
อ๋อยังไม่ได้ทำแล้วครับผม สัมภาษณ์ลง YouTube ได้ไหมครับ
ได้เอาเลยเอาเลย
ครับผม ตอนนี้ก็ทำเป็นแบบคาเฟ่เล็กๆหลังบ้านนะครับมีงานไปงานเช่าปืนบ้างอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวก็รอดูจังหวะดีๆก็คงจะกลับไปทำสนามนี่ครับ
ครับ ก็
ครับผม
ขอให้ประสบความสำเร็จ
ครับผม
ถ้าช่วยเหลืออะไรได้ก็ช่วย